นะ มาเมืองแกลงขออย่าแกล้งไม่รักกัน พึงรำพันหมดทั้งใจไม่มีสอง หากรักจริง แล้วหนึ่งมันมันติดอยู่ในหัวนิดนึง หากอะไรวะเมื่อกี้เนี้ย หากรักจริง อะไรดีนี่คิดสดเลยเนี่ย พูดไม่ออกคิดสดคิดมานี่ผมแต่งมาบนรถเลยนะหากรักจริง เอาใหม่เอาตั้งแต่แรกเลยอัดเทปใหม่ห้าสี่สามสอง โอเคได้แล้วจะได้ไม่ต้องแบบมีมีภาพไม่สวยแบบถือมือถือ มาเมืองแกลงขออย่าแกล้งไม่รักกัน เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยครั้งแรกมันดีแล้วว่าสมองอุตส่าห์แล้วแล้วพอยิ่งแก่สมองมันยิ่งไปนะ พวกคุณเป็นไหมฮะ ไม่เป็นนะครับ อย่าบอกนะว่าจำชื่อลูกตัวเองไม่ได้แล้ว อันนี้ได้แล้ว ไม่รักกัน โอเคมาเมืองแกลงขออย่าแกล้งไม่รักกัน พึงรำพันหมดทั้งใจไม่มีสอง หากรักกันขออย่าชังณระยอง ช่วยกันร้องช่วยกันเต้นกรี๊ดให้กัน ขอบคุณมากครับ เกือบไม่รอด เอาล่ะวันนี้ใครผมมาร้องเพลงนะครับก็